จังหวัดอะไรก็ได้ค่ะโตแล้ว
อ้าวเดี๋ยวก็โดนสักทีนึงอ่ะ
อยากโดนจังเลยอ่ะ
อี
อยากโดนจังเลยอ่ะขอเน้น
ตื่น ดีได้ดิอย่างเงี้ยอย่าให้เจอนะครับ นี่ชื่ออะไรอะชื่ออะไรชื่ออะไรกันเนี่ย
ชื่อดีเจไข่นุ้ย
ดีเจไข่นุ้ย
ดีเจไข่นุ้ยอ่ะคือโปรไฟล์คนนี้อยู่นี่แล้วก็ข้างหลังจิ้งหรีดขาวเทวัน
เย็ดโด อีกคนอีกคนนะอีกคนนะ
คนนี้ชื่อ เซฟเซฟฟี่ เซฟฟี่
อืม อ่ะฮะ แล้วล่ะ
นี่ไง ให้ทายให้ทาย
อันนี้เหรอจินตลาภูลาภ
ทายว่าจัด อย่างพ่อ
ใช่ปะ
ก่อนแล้ว
ยี่อะไรวะเนี่ย เฮ้ยเธอเธอเราถามเราถามอะไรหน่อยดิ สูบชาปะเนี่ย
ดูดไหมคะ
ไม่ดูดอ่ะ
ไม่ไม่ดูดไม่ดูดจริงๆอันนี้ไม่ดูดเปล่า
อมอย่างเดียว อมอย่างเดียว ไอไอคนคนเนี้ยเคยขาดเหรียญบ้างปะเนี่ย
ไหนคนไหน
เนี่ยที่พูดพูดมากๆเนี่ย
ไม่เคยไม่เคย
ไม่เคยลองลองขาดเหรียญไปสักครั้งนึงอะ
เคยแล้วเพื่อเรียกหาเรียกเรียกหาทั้งวัน
เออ โอ้ลองขาดไปเถอะจะได้เงียบๆบ้างในห้องอะ
มาแรงอยู่เด้อ
นี่นี่เล่นนี่ต้องเล่นรวมกันหมดเลยปะเนี่ยรวมตัวเล่นกันเลยปะเนี่ยเล่นคนเดียวไม่ได้อย่างนี้หรอ
ไม่ได้อ่ะ
มันเหงาไงเล่นคนเดียวอะ
มันเหงา
อ๋อดีนะแค่เหงาไม่เงียบนะ
ไปแล้วบ๊ายบายไปแล้ว
บาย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 
บ๊ายบาย
ได้ยินปะ ชื่อไก่
เอ้ยไม่ต้องหรอกเรียกพี่ก็ได้ไม่ต้องรู้ชื่อหรอกไม่ต้องรู้ชื่อละเออไม่ต้องรู้ชื่อละ
นี่อยู่จังหวัดอะไรครับเนี่ย
จังหวัดอะไรก็ได้ค่ะโตแล้ว
อ้าวเดี๋ยวก็โดนสักทีนึงอะ
อยากโดนจังเลยอ่ะ
อี
อยากโดนจังเลยอ่ะขอเน้นๆ
ตื่น ดีได้ดิอย่างเงี้ยอย่าให้เจอนะครับ
ไม่เจอกันหรอก
นี่อยู่กันกี่คนเนี่ย
อยู่กันหนึ่งสองสามสามสี่สี่ห้าคนค่ะ
สามสี่ห้าคนคนเยอะจังเลย
ค่ะ
ไปอยู่สองต่อสองไหมเราอะ
พูดแบบนี้โอ้ยอย่าพูดได้เลย
ดี หยอกละเล่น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 
เดี๋ยวเราเล่นโอ้ไม่อยากให้พวกเราเล่นเลยอ่ะ
เอาว่าวจริงๆปะล่ะ
อยู่จังหวัดอะไรเหรอ
อยู่กำแพงครับ
พี่อยู่จังหวัดอะไร
กำแพงครับใส่สร้อยอะไรผีเสื้อเหรอ
แบบ เป็นลูกเสื้อ
เอาเอาสร้อยทองมาละเดี๋ยวพี่ซื้อให้
สุดยอด ยอด
หรือจะเอาแหวนเดียว
ไม่เอาอะไรหรอกเอาใจก็พอแล้ว
ดีเอาแต่ใจไม่เอาตัวบ้างเหรอ
ได้ไหมล่ะ
เออ
ได้ไหมล่ะมาตรงเลยออกมาเลย
ดี ดี ได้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 มาหาพี่เลยได้แน่นี่
Okay.
ก็คือ
เออหยอกแล้วเล่นแล้วเล่น
เราเล่นเก่ง
อย่างอื่นก็เก่งนะ
เราเล่นเก่งเนาะ
อย่างอื่นก็เก่งนะเก่งมากด้วย
โอเคค้างอีกแล้วยิ้มยิ้มยิ้มจะแคปยิ้มยิ้มยิ้มแคปหน้าจอ
ยังค้าง จะแคปหน้าจอ
แคปหน้าจอ ยิ้มยิ้มนะยิ้มนะ ได้แล้วไปแล้ว
เออ
ได้คนหล่อแล้ว
ดี ได้แค่รูปไม่เอาตัวแล้วเหรอ
ถ้ามันเอาได้ก็ดี
เออ
ถ้ามันเอาได้ก็ดี
เอาได้ก็ดี
เอาได้ก็ดี
ต้องจัดแล้ว
แล้วพี่อายุเท่าไหร่เนี่ย
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองโอ้ยี่สิบสอง
แล้ว
ห่างกันปี
ห้าหก
ปีเบาๆเนาะ
โอ้ยจะติดคุกปะเนี่ย
ไม่ติดหรอกติดทำไม
นี่
ก็ไม่ติด
นี่
เดี๋ยวก็โตแล้วเด็กเดี๋ยวมันก็โต
นี่ เอาอะเอาอะเอาอะ แคปรูปพี่เป็นจริงๆเหรอแคปรูปพี่เป็นจริงๆเหรอ
อะไรนะ แคปจริงๆแคปจริงๆอุ้ยอยากแคปไอจีด้วยอ่ะอยากแคปไอจีจังเลยอ่ะ
อุ้ย นี่ S I W
อยากแคปไอจีจังเลย อ่ะ
S I W T I P O N G เว้นว่า M K M U N
อย่าเพิ่ง รีบไปไหนพิมพ์มาให้หน่อยพิมพ์มาให้หน่อย พิมพ์มาให้หน่อยเร็วพอพิมพ์มาให้หน่อยเดี๋ยวจะแท็กไอจี แล้วมีแฟนยังอ่ะพี่มีแฟนยังอ่ะ
ยังไม่มีครับโสด
โสดแต่ไม่ของขาดโสดแต่ไม่ขาดใช่ไหม
บ้าไม่ใช่
ผมไม่อยากไปเลยอ่ะ
ไปไหนอะ
ไม่ไม่อยากจะปัดไปเลย
อ๋ออ๋ออ๋อไม่อยากปัดไปเข้ามานอนค้างคืนที่นี่เอ้ยไม่ใช่
อืมอืม ทำไมพูดแบบนี้ ไม่ดีเลยนะไม่ดีเลยไม่ดีเลยพูดแบบนี้ไม่ดีเลย
เอา เอาไม่ดีเหรอค้างคืนไม่ดีเหรอ
One eternity later.
หรือสองคืน
ไม่พูดด้วยเลยวะ
หรือสองคืนดี
แพ้ทางมากเลยอ่ะ แพ้ทางมากเลย
หรือสองคืนจะดีอะ
โอ๊ยคือ อะไรนะไม่ ไม่รู้จักชื่อเลย
อื้อสามคืน
เดี๋ยวจะได้เรียกถูก
สามคืนเลยปะ
บอกชื่อก่อนนะบอกชื่อก่อนจะได้เรียกถูกไง
สี่ชื่อไกด์ครับ
ชื่อไก่ ชื่อไก่
นี่อยากได้ยินเสียงข้างๆหูจังเลย นี่
โคตรอ่อย โคตรอ่อยเลย
เอ้ยหยอกล้อเล่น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 
อื ม เล่นเก่ง
อืม
เล่นเก่งมาก
เก่งทุกอย่าง
ถ่ายรูปนะเดี๋ยวจะถ่ายรูป
ถ่ายรูปด้วย
จะถ่ายเก็บไว้เก็บไว้เผื่อไม่ได้คุยกันจะได้เปิดรูปดู
นี่ อู้ถ่ายแล้วจริงๆด้วย
ยิ้มยิ้ม อร่อยไหม อร่อย ไม่อร่อยเท่าหนูนะ
อี
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไม่กลับไป
ครับผม
พี่ปัดให้หน่อย
ครับผม
ปัดให้หน่อย
ครับ เที่ยวอะไรนะไปเที่ยวอะไรนะพี่น้ำตก
น้ำตก น้ำตกของร้าน
อ๋อ อ๋ออ๋อ พี่โคตรโคตรดีเลยพี่ยังเคยไปเที่ยวผมอยู่กำแพงแท้ๆผมยังไม่เคยไปเที่ยวเลย
แล้วน้ำตก แก่งเกาะใหญ่เกาะแก่งใหญ่แก่งเกาะใหญ่
อ่าฮะ ผมยังไม่เคยไปสักที่เลยผมอยู่กำแพงอ่ะ
อยู่ อยู่ในเมืองเหรอ
ใช่ครับผมอยู่แถวๆในเมืองครับ พี่ไม่มาเที่ยวอีกเหรอนึก
ไปงานอะไรอ่ะงานกล้วยไข่เหรอ
นี่เอ้าเคยมาได้วยเหรอพี่ เที่ยวกับ
สมัยเป็นสกอยอยู่อ่ะ
<laughs> เยอะเลยเยอะเลยอย่างเงี้ยเหรอ
เคยเคยไปตอน อ่าเคยไปสมัยตอนที่ยังเรียนมัธยม
อือฮึ
ปลายอยู่ที่นั่น
อ๋อเราไม่มาอีกเหรอ
ไม่น่าไปแล้วแหละ
ไม่เอาไปเลย
ย้อนรอย
<laughs> เยอะ
ย้อนรอยสกอย
เยอะเลย จบเลยจบเลย
เรียนไหนเรียน เรียนที่กำแพง
วิไลเทควิไลเทคนิคกำแพงเพชร อืม
ไหนเทคนิคกำแพง ค้างอีกแล้วเหรออ๋อไม่ได้ค้าง
แล้วพี่ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อมิวค่ะ
หมิว อืม
เราทำหน้าดีๆด้วยว่าแบบพี่นึกว่ากล้องค้างตลอดเลยอะ
ให้ผมทำยังไงอ่ะ
อยู่ปีอะไรเนี่ย
ปวสสอง
ก็เท่ากันเป็นเพื่อนกัน
อ้าวเหรอขอเราขอโทษเราเรียกพี่ ก็เธอก็เธอมีหนวดอ่ะเราก็เลยเรียกพี่ไง
ทุกคนเป็นอะไรกันหนวด
<laughs>
แนนส้นสูงใครอะสูงมาก ใส่แบบสร้างตึกเลยอะ